สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ นี่คือเก้าอี้ ใช่นะฮะ มันคือเพื่อนผม เมื่อกี้โทรศัพท์แม่ โทรศัพท์คือทุกคนจำวอลเปเปอร์ได้ไหม เวลาเปิดวอลเปเปอร์มันจะมีโหมดหนึ่งที่แม่งเปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วแม่งจะ random รูปภาพ เมื่อกี้เป็นรูปภาพส้มตำ ผมนั่งจ้องกระจกอยู่ตรงนี้ ผมเห็นส้มตำ ผมนั่งเคี้ยวลิ้นตัวเอง แม่เคี้ยวลิ้นตัวเองแล้วแม่รู้สึกอิ่มไหมฮะ แม่ส่ายหัว ใช่ ขอให้ทุกคนเคี้ยวลิ้นตัวเองและคิดว่าเป็นลิ้นหมู จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ แล้วขอให้ทุกคนรู้สึกอิ่ม มีวันที่ดีครับทุกคน ใช่นะครับ ล่าสุดพระพี่เลี้ยงกูไปส่องไอจีกู ทุกๆครั้งก็ที่คุยกันก็จะบอกว่าใช่ แล้วก็เป็นวันที่ดี ใช่ เพราะฉะนั้นก็เป็นวันที่ดี แล้วก็เคี้ยวลิ้นให้สนุกครับผม สวัสดีครับ